นู่นนู่นไป ลงไปเก็บผักบุ้งไปเก็บผักบุ้งกับไปหน่อย นู่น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 อยู่นู่นนู่น ไปมา ดูห่านนะครับดูห่านครับผม เป็นไงครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศน่าดีไหมครับผม ผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม เออไปดูไปดูไก่ไหมลูกอ่าไปไป ห่านห่านเข้าเราแล้วผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม เออไปดูไปดูไก่ไหมลูกอ่าไปไป ห่านห่านเข้าเราแล้วไป อืมอืม งักงัก อืม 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 โอม อืม อืม จะพุ่งไหนลูก อืม ครับ เกี่ยวกับ สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้น้องหลอกก็มาพาลูกมาเก็บผักบุ้งครับผม มาหาผักบุ้ง ไป อืมอืม งักงัก เราไปรับประทานนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมพาลูกชายมาเก็บผักบุ้งครับ ไปเดินไปเก็บผักบุ้งไปมาดูห่านครับมาดูห่านครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเลยจ้า จ้า
ไปหายายยังไงเว้ย
<laughs>
ไปหายายยังไง
เดี๋ยววันนี้ขอบคุณครับไปดูห่านเดี๋ยวไปดูห่านไปอ๋อไป เงื้องักอยู่ไหนงักอยู่ไหน งัก ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ผักบุ้งถอนหมดแล้วเนาะถอนหมดแล้วครับ
เดิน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  ลงเดิน ลงเดิน
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับยัง งัก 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 ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะขอบคุณครับไปดูห่านเนี่ยไปดูห่านไปอ๋อไป เงื้องักอยู่ไหนงักอยู่ไหน งัก งอก งอก อืม อืม พุ่งกับผมไหมครับเจ้าพ่อพุ่ง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อืม <laughs> ดูห่านนะครับดูห่านครับผม เป็นไงครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศน่าดีไหมครับผม ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะครับ <laughs> ดูห่านนะครับดูห่านครับผม เป็นไงครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศน่าดิวไหมครับผม ผักบุ้งถอนหมดแล้วเนาะถอนหมดแล้วครับ
เดิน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  ลงเดิน ลงเดิน
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับยังเราไปรับประทานนะครับผมขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม ขอบคุณมากๆนะครับผมพาลูกชายมาเก็บผักบุ้งครับ ไปเดินไปเก็บผักบุ้งไปงอก งอก อืม อืม ขอบคุณครับไปดูห่านเนี่ยไปดูห่านไปออกไป เงื้องักอยู่ไหนงักอยู่ไหน งัก มาดูห่านครับมาดูห่านครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเลยจ้า จ้า
ถ้าไปหายายยังไงเว้ย
<laughs>
ถ้าไปหายายยังไง
เดี๋ยววันนี้ <laughs> ดูห่านนะครับดูห่านครับผม เป็นไงครับบรรยากาศครับผมบรรยากาศน่าดิวไหมครับผม อืม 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 อืมดูห่านครับดูห่านครับผมขอบคุณครับไปดูห่านเนี่ยไปดูห่านไปออกไป เงื้องักอยู่ไหนงักอยู่ไหน งัก ครับผมวันนี้ก็พาลูกมาเก็บผักบุ้งนะครับผม ไป ไป พาลูกมาเก็บผักบุ้งนะครับผมขอบคุณครับไปดูห่านเนี่ยไปดูห่านไปออกไป เงื้องักอยู่ไหนงักอยู่ไหน งัก อ่า บุ้งกับผมไหมครับเจ็บผักบุ้ง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อืม แล้วไปดูอะไรไปดูห่านนี่ เออไปดูห่านเอาเปิดลูกชายอยากดูห่านอีกแล้วครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผมสาธุดีๆดิ
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับโดนนู่น มาลูกขิงใครนั่ง จะได้น้ำไหมให้ปลากินเลย
มาดูห่านครับมาดูห่านครับผม <laughs> เดี๋ยวไปเลยจ้า จ้า
ถ้าไปหายายยังไงเว้ย
<laughs>
ถ้าไปหายายยังไง
เดี๋ยววันนี้ แล้วไปดูอะไรไปดูห่านนี่ เออมาดูห่านเอาเปิดลูกชายอยากดูห่านอีกแล้วครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อ่า ผักบุ้งถอนหมดแล้วเนาะถอนหมดแล้วครับ
เดิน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  ลงเดิน ลงเดิน
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับยังที่ยี่สิบแปดนะจะไป อ่าไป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 ดูห่านไปเอาไป อยากเจอห่านนี่ ผักบุ้งถอนหมดแล้วเนาะถอนหมดแล้วครับ
เดิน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  ลงเดิน ลงเดิน
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับยังครับผมวันนี้ก็พาลูกมาเก็บผักบุ้งนะครับผม ไป ไป พาลูกมาเก็บผักบุ้งนะครับผม ไป มาดูห่านครับมาดูห่านครับผม เดี๋ยวไปเลยจ้า จ้า
ไปหายายยังไงเว้ย ไปหายายยังไง
เดี๋ยววันนี้สาธุดีดีดิ
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับตัวนู้น มาลูกขิงใครต้อง จะเล่นน้ำไหมให้ปลากินเลย
ขอบคุณครับไปดูห่านเนี่ยไปดูห่านไปอ๋อไป เงื้องักอยู่ไหนงักอยู่ไหน งัก อืม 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 ดูห่านครับดูห่านครับผมครับผมวันนี้ ก็พาลูกมาเก็บผักบุ้งนะครับผม ไป ไป พาลูกมาเก็บผักบุ้งนะครับผม ไป อืมอืม งักงัก ขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์เลยนะงอก งอก อืม อืม สวัสดีครับดิสวัสดีครับเร็ว
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สาธุสาธุดิสาธุไง งัก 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 นู่นนู่นไป ลงไปเก็บผักบุ้งไปเก็บผักบุ้งกับไปหน่อย นู่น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 อยู่นู่นนู่น ไปมายี่สิบแปดนะจะไป อ่าไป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 ดูห่านไปเอาไป อยากเจอห่านนี่ ผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะครับผม เออไปดูไปดูไก่ไหมลูกอ่าไปไป ห่านห่านเข้าเราแล้วครับผมวันนี้ ก็พาลูกมาเก็บผักบุ้งนะครับผม ไป ไป พาลูกมาเก็บผักบุ้งนะครับผมกับผมไหมครับเก็บผักบุ้ง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อืมผม อืม อืม จะบุ้งไหนลูก อืม ครับ เกี่ยวกับ ผักบุ้งถอนหมดแล้วเนาะถอนหมดแล้วครับ
เดิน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  ลงเดิน ลงเดิน
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับยัง สวัสดีครับสวัสดี พี่น้องชาวเรียวนะครับผมวันนี้น้องหลอกก็มาพาลูกมาเก็บผักบุ้งครับผม มาหาผักบุ้งบุ้งกับผมไหมครับเก็บผักบุ้ง ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกกำลังใจทุกคอมเมนต์นะครับผม อืมสาธุดีดีดิ
สวัสดีครับนี่สวัสดีครับสวัสดีครับ